ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาดูการหั่นเนื้อเป็ดเตรียมทำลาบกันนะคะ เราจะใช้เนื้อเป็ดล้วนๆนะ ที่ลอกหนังออกแล้วนะคะ อันนี้คือเนื้อเป็ดสดนะคะ เราเชือดเป็ดเอง สังเกตว่าเนื้อเป็ดจะมีความสดมาก เนื้อจะแดงสวยนะคะ หั่นง่าย มีดเราจะใช้มีดที่ค่อนข้างคมนะคะ วิธีหั่นก็คือหั่นให้บางๆนะคะ แบ่งเป็นชิ้นตามภาพนะคะ แล้วก็หั่นบางๆตามภาพนะคะ เพื่อว่าในการเอาไปทำลาบ มันจะได้เข้าเครื่องเข้าเนื้อกันนะคะ อันนี้คือเนื้อเป็ดสดนะคะ เราจะใช้ เป็ด2ตัวนะคะ วันนี้ใช้เป็ด2ตัวก็คือเยอะมากเลย ขอบอกท่านผู้ชมทุกคนนะคะว่าเมื่อท่านดูคลิปนี้แล้วท่านสามารถ ทำกินเองได้เลยค่ะนำไปทำได้เลย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ แม่ดานะคะ อันนี้คือเป็ดที่หั่นแล้วนะคะในกระมัง ไอ้ที่เป็นเหลืองๆอยู่ในกระมังก็คือหนังเป็ดที่หั่นนะคะ เราจะเอาไปทอด เพื่อเอามาใช้ในการ ปรุงลาบเป็ดนะคะ จะมีทั้งหนังทอดนะ ส่วนของหนังนี่เราจะนำไปทอดนะคะ ทอดให้ ไม่กรอบมากมันจะแข็งนะคะ ทอดให้กรอบนอกนุ่มในนะคะ จะได้อร่อย อันนี้ก็คือการ หั่นวิธีหั่นนะคะ บางคนอาจไม่รู้ว่าต้องทำยังไง เราต้องแบ่งเนื้อเป็ดออกเป็น ชิ้นๆยาวๆนะคะ เป็นริ้วเราก็ค่อยหั่น นี่ค่ะเนื้อเป็ด ที่หั่นแล้วเราก็จะใส่ไว้อย่างนี้มีทั้งเครื่องในนะคะ อันนี้เป็นวิธีหั่น ให้ทุกคนได้ดูชัดๆ เวลาเอาไปทำจะได้ทำได้นะคะ ขอรับรองว่าคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้แล้ว ท่านจะทำลาบเป็ดได้อร่อยแซ่บตรงตามคลิปเลยค่ะ อันนี้เป็นครัวปอพอของเรานะคะ น้องๆปอพอและก็จ่าสุกนำทีมนะคะ น้องดีมน้องเจ้ยน้องชัยนะคะ ช่วยกันทำลาบเป็ดนี้ทำคนเดียวไม่เสร็จนะคะ ทุกคนไม่ได้กินนะ เพราะใช้เวลาค่อนข้างนาน ทำลาบเป็ดครั้งนี้ครัวปอพอเราน่าจะใช้เวลาอยู่3 ชั่วโมง นี่ค่ะเครื่องใน เราก็จะหั่นบางๆเหมือนกันหมดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเนื้อเป็ดที่หั่นเนื้อสังเกต